Five,
หนูขอสี่คิวค่ะ พี่จ๋าแป๊บนึงพี่นะพี่ มันจะไม่เป็นทำไม่ไหวแล้วพี่จ้าแป๊บนะพี่นะคะแป๊บนึง ทำไมไม่อยากพี่จ๋าแป๊บนึงพี่นะพี่ เอาเท่าที่ได้เนาะ สิบเจ็ดปีปีนี้แล้วค่ะพี่ เจ๊เป็ดข้าวเม่าทอดค่ะพี่ทำไม่ไหวแล้วพี่จ้าแป๊บนะแป๊บนึงนะคะอ่าถ้าลูกใหญ่ก็ลูกละสิบบาทถ้าลูกเล็กก็เจ็ดลูกสามสิบ ถ้าลูกใหญ่ก็สามชุดหนึ่งก็มีสามลูกสามสิบบาท ขายตั้งแต่แปดโมงครึ่งประมาณเที่ยง อ่าอยู่ทุกวันอังคารค่ะพี่
Four,
ผมชื่อล่ม เราเป็นคนสิงห์ตั้งแต่ปีสองเก้า มาอยู่นี่ก่อนแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะอยู่เจ้าภูมิ แล้วก็ไปอยู่ลพบุรีแล้วก็ไปไปเรื่อยไม่รู้ไงกลับมาอยู่นี่ อ๋อนี่น่าที่ปากน้ำแบบแถว สี่โมง ห้าโมงเนี่ยประมาณเนี้ย
Three.
คือจะมีแค่ปีละหนึ่งครั้ง ไม่ทำก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าถามเข้ามา เขาเห็นเค้กเขาตกใจอ่ะ มันเยอะมาก โอ้โหพี่มันเยอะกว่าในรูปอีก ลูกค้ามาถึงเขาจะเชียร์เพื่อนของเขาเอง เฮ้ย อร่อยทุกอย่าง ถ้าไม่อร่อยร้านนี้ไม่ทำค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน เป็นมากกว่าเค้กธรรมดาเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของหน้าเทศกาลทุเรียนค่ะ การันตีได้เลยค่ะ ปกติแล้วทุเรียนเนี่ยจะไม่มีวางค่ะ ถ้าจะทานจริงๆบุ๋มแนะนำว่าต้องสั่งเลยค่ะ ถ้าสั่งเนี่ยได้แน่นอน จะเป็น pre-order ต้องเป็นลูกค้าสั่งจริงๆ ขอล่วงหน้าสักหนึ่งวันอะไรเงี้ย เพราะว่า แม่ค้าก็ต้องเตรียมทุเรียนเนาะ ตั้งอยู่ถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ถ้าออกจากอยุธยามาอยู่สะพานยูเทิร์นที่สองค่ะ ติดทางคู่ขนานค่ะ อยู่กึ่งกลางสะพานยูเทิร์นเลยจ้ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง สาม เก้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ ไลน์ บี ยู เอ็ม ที ดับเบิลยู ไอ เอ็น บุ๋มทวินค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาชิมเค้กทุเรียนนะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ homemade เป็น signature สำคัญที่ทางร้านทำแค่ปีละครั้ง รับรองจะติดใจค่ะ
Two.
เอาไม้ละแสนเดียว เอาไม้ละแสน ล้านหนึ่งพอดี เอาไปสิบล้านประมาณนึง หลายปีแล้วพี่ ไปทั่วเลยแถวบิ๊กซีแถวโลตัสไปหมดอ่ะอ๋อตอนเช้าหนูไปทั่วแล้วแต่ออกทันไม่ทันจากไปเรื่อยๆเลย ไปแถวเจ้าพรมมาจ้ะ ขึ้นแล้ว แค่นี้ก็ถามไม่ทันแล้ว
หมูเนื้อเอ็นสอง
วันนี้จะไม่เจอนานเลยเป็นเดินแบบที่ปารีสมาสั่ง อ่ะใครยังไม่สั่งเรียนเชิญนะ
หมูปูเนื้อ
ชมมาสมัยอัมพรก็ เจ็ดแปดปีแปดร้อยกว่าไม้เก้าร้อยไม้ อ่าขอบคุณมากจ้า ลูกค้าเจอก็จะดีใจเขาบอกอุ้ยดวงดีได้เจอแล้วอย่างเงี้ย ต้องตอนเย็นๆที่แถวอัมพรคนจะเยอะ
One.
ขนมปังปิ้งเตาถ่าน ขนมปังปิ้งเตาถ่าน ถ้าเป็นไส้ basic เนยนม เนยน้ำตาลแยมสตรอเบอรี่จะ ยี่สิบ บาทค่ะ แต่ ถ้าเป็นแบบสังขยาชาไทยใบเตยอะไรอย่างเงี้ยจะยี่สิบห้าจ้ะของพี่ใส่รวมกันเลยใช่ไหมคะส่วนใหญ่เขาจะตามมาดูไอ้เนยตัวเนี้ยค่ะเนยถังทองของหนูอ่ะเขาบอกว่าเนยอะไรถังละพันสามห้าสิบเป็นเนยนำเข้าค่ะนี่เนยนำเข้านิวซีแลนด์ แต่ว่าหนูอยากให้คนอ่ะในอยุธยาได้ลองได้ลองชิมดูมันหอม ปกติลูกค้าก็จะทักเพจมาทักเพจสถานีปังมาค่ะแล้วบางคนก็มารอนะขายทุกวันค่ะแต่ว่าวันไหนจะหยุดอ่ะจะแจ้งไปในเพจ เพจก็เพจตามนี้เลยนะคะชื่อสถานีปังเนี่ยพิมพ์มาตามนี้เลยก็จะขึ้นจ้ะ แล้วก็เบอร์ก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ หก สอง หก สามก็จะเป็นเบอร์ที่อยู่ข้างหน้าข้างหน้านี้เลย
เอาสิเอาใบเตยหนึ่งฮะชาไทยหนึ่งแล้วก็นมฮอกไกโดหนึ่งฮะ
เขียนออเดอร์ได้เลยนะคะลูกค้า ชาไทยกับไข่เค็มค่ะ